Welcome to Sky Plants. Wow!
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณซัน
สวัสดีครับ
ค่ะ พบกับช่อง Sky Plants อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาชมบอนสีนะคะที่คุณซันมีนะคะ แล้วก็จะขอถามเทคนิคนะคะในการเลี้ยงบอนสีในช่วงหน้าหนาวนะคะ แล้วก็วัสดุปลูกกับปุ๋ยบำรุงนะคะ ว่าคุณซันใช้อะไรบ้างนะคะ โอเคค่ะ เริ่มกันเลย คุณซันมีอะไรที่ขายนะตอนนี้บ้างคะแม่พันธุ์ที่อยู่ที่นี่
ครับ จริง มีครับขออนุญาตเปิดอันนี้
ค่ะ
เปิดตู้ให้นะฮะ
ค่ะ
เราจะมีหลายตัวครับจะมีตั้งแต่
ค่ะ
บอนสีบ้านๆราคาหลักสิบนะครับจนถึงหลักพัน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะตอนนี้เดี๋ยวมองไม่เห็นขออนุญาตนานๆปกติจะเปิดตู้ที
ตู้เนี่ยสั่งทำหรือว่าทำเองคะ
ใช่ครับ ทำเองครับ
ทำเองขนาดไซส์ล่ะคะคุณซัน
ทำเองครับ ขนาดใช้ตู้นี้จะเป็น1 เมตรคูณ3 เมตรครับ
เมตรคูณ3 เมตร
ครับลึกเข้าไปเมตรหนึ่งกว้าง3 เมตรครับ
อ่า
บอน ของเราอะครับก็จะมี ตัว
อ่า
ตั้งแต่บ้านๆเรื่องปกติไม่ว่าจะเป็นฮกหลงหรืออะไรทั่วไปแต่ว่าตู้นี้จะเป็นตู้ส่วนใหญ่จะเป็นแม่พันธุ์
ค่ะ
แล้วที่จะปล่อยของเราจะมีพวกไม่ว่าจะเป็นนางไหมพระโมคคัลลานะ
ไหนเอ่ย ไหนพาโมก
อันนี้เป็นพระโมคคัลลานะครับ
โอ้สวยจังเลย
ครับ อันนี้เป็นสีธนนชัย หลักๆวันนี้ที่เรามีจะจัดเลยก็จะเป็นเทพหันษาครับ
อุ้ยสวยจังอ่ะ
จะเป็นบอลอยู่ในระดับเทพครับจะหายากหน่อย
คุณซันเก็บสะสมมานานยังคะหรือยังไงเอ่ย
เริ่มต้นเนี่ยคือผมว่าเก็บยังไม่นานเริ่มต้นจริงๆที่บ้านเนี่ยจะมีฮกหลงอยู่
อ่า อ่า
แต่ว่าด้วยความว่าชอบอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่บอนสีมันจะดังเนี่ย เราไม่ทราบว่าเราจะไปหาบอนสีแต่ละตัวที่เราอยากได้ได้ที่ไหน
ค่ะ
พอมันมีกระแสขึ้นมามันเลยทำให้เราสามารถหาได้ง่ายขึ้นใช่ครับ
หาได้ขึ้นง่ายขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยครับพวก
โอเค
องคุลิมานครับ
องคุลิมาน
กุมภกรรณ หนุมานออกศึกปีกกินนารีเนี่ยครับ
แต่พวกนี้คือเป็นตู้แม่พันธุ์ใช่ไหมคะ
ข้าวเฝ้าพวกนี้ จะมีขายด้วยครับ
แบ่งขายในนี้ก็ได้เหรอ
ด้วยค่ะ ใช่ครับมีแบ่งขายด้วย แบ่งขายด้วยจะเป็น ในกลุ่มของแถบฝั่งนี้ครับ
แผงนี้แบ่งขายได้
จะแบ่ง ใช่ครับตอนนี้เราได้ทำการลงขายที่เป็นของเทพพรรษาไปเพราะว่าเราอยากแบ่ง
บอกราคาได้ไหมคะ
ตอนนี้อยู่ 3,500 ครับ
เทพหันษาอยู่ 3,500 นะคะ
ใช่ครับเทพพรรษาอยู่ 3,500 มีหัว นะครับ
ไม้หัวทุกอันไหมคะในตู้นี้
ใช่ครับเราจะไม่ขายไม้จอมครับ เราจะเน้นขายไม้หัวเท่านั้น
เพราะอะไรคะ
ถ้าเกิด เพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าเกิดเราขายไม้จอมไปเนี่ยโอกาสที่เขาจะไปทำต่อใช่ครับใช่
ไปต่อได้มันแทบไม่มี
คือถ้ามันเป็นไม้หัวเนี่ย
เขาสามารถผ่า
การเจริญเติบโตที่เร็วกว่าแล้วก็เวลาที่เขาอยากจะไปทดลองมือใหม่อยากพาอยากทำต่อเขามีโอกาสที่จะต่อยอด แต่เราจะขายในราคาที่ทุกคนมักจะจับต้องได้อยู่แล้วครับ
ค่ะ เราไปต่อได้
ใช่ครับ
โอเค ค่ะโอเคเดี๋ยวเราเข้ามาข้างในกันละกันมาในส่วนของตู้ที่ขายนะคะ ตู้พวกนี้คือตู้ที่คุณซันบอกว่าเวลาถ้าคุณซันจะขายต้นไม้พวกบอนสีเนี่ยจะแคะหน่อเอาจะไม่ค่อยได้ผ่าหัวเป็นไม้ไม่ผ่า
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วผมจะไม่ได้ขายชิ้นผ่าครับ
เป็นไม้หน่อทั้งนั้น
ของเราจะเป็นลักษณะของการที่ว่าเป็นลูกออกมา
ค่ะ
แล้วเราค่อยแยกแม่ออกครับแยกออกมาแล้วขาย
ไม้หน่อมีข้อดียังไงคะคุณซันคะ
อ่าเวลาที่เราแยกหน่อเนี่ยครับ
ค่ะ
ใบ ตัวลูกเขาอะสีจะสด
อ๋อ
ต่างจากการผ่าเนี่ยออกมาแล้ว
ค่ะ สีเพี้ยน
ใบเขาจะเพี้ยนแล้วก็เขียว
อ๋อ
ครับ ผมเลยพยายามที่จะเป็นการแยกใช่ครับ
แยกหน่อดีกว่า อ่า
เพราะแยกเนี่ยบางทีใบแรกที่ออกเนี่ย
ค่ะ
ที่เขาอยู่กับต้นแม่เนี่ยสีจะสด
ค่ะ อ่า
เวลาแยกมาใบสองก็ยังอาจมีมนบ้างนิดหน่อยแต่ก็จะยังสดอยู่
อ่าค่ะอ่า
สวยเลย อย่างขอยกตัวอย่างนะครับ
ค่ะอุ้ยตู้นี้สวยจังเลยอะไรอะคะ
ต้นเนี้ย หนุมานเข้าเฝ้าครับ
โอ้
เนี่ยอันเนี้ยผม
สีดี
ขายอยู่อ่ะ650
ฮะ650
ครับ650
ไม้หน่อ
ไม้หน่อครับ
โอ้โหทุกคน
คือออกมาเนี่ยข้อดีของไม้หน่อคือว่าสีเขาจะเป็นแบบนี้
สีอ๋อใช่สีดีเลย
ครับ ใช่
650 บาท
ต้องบอกว่าอันนี้ราคารวมส่งแล้ว
โอ้โหยังรวมส่งไปอีก
อันนี้รวมส่งไปแล้วครับอันนี้ราคารว้มส่ง
โอ ยหาไม่ได้
ฮะ
มีอะไรอยากแนะนำอีกคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอันนี้จะเป็นไม้บ้านนิดนึง
อ่า
ไม่ว่าจะเป็น หงสุวรรณอย่างเงี้ยครับ
หงสุวรรณแบบนี้เท่าไหร่คะ
อ๋อ200รวมส่ง
<laughs> 200 รวมส่ง
เพราะว่าใบเดียวครับอันนี้เป็นอันเนี้ย
คุณซันได้อะไรบ้างถามหน่อย
เป็นชิ้น <laughs> คือมันเป็นราคาแบ่งสำหรับมือใหม่คือเรามีประเด็นว่า
อ๋อ
เราทำการ ไปซื้อเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราเจอราคาที่สูงมาก
อ่าใช่
อันนี้เป็นราคาที่เราแบ่งสำหรับคนที่แบบอยากได้นะแต่คือคนเราบัดเจ็ตเนาะมันมากและน้อยไม่เท่ากัน
อ่า อ่า ค่ะ
บางตัวที่เราทำได้เหตุผลที่มันถูก
ค่ะ
คือต้นไหนที่ทำได้เอง
อ่า
เราก็จะให้ในระดับ
สามารถแบ่งราคานี้ได้
ใช่
อ่า
แบ่งให้ได้แต่มันก็จะมีที่จำนวนที่มันจำกัดนะแต่ตัวไหนที่เราอาจจะต้องยังคงรับจาก
จำกัดหน่อย ที่อื่นมา
ฟาร์มที่เป็นของเพื่อนเราเองกันอยู่หรือว่าชาวบ้านเนี้ยมันก็จะมี
อ่า อีกราคาหนึ่ง
อีกราคาหนึ่งที่มันจะสูงขึ้น
อ่า อ่าโอเค
ครับ ไม้ในกลุ่มที่ผมจะเล่นส่วนใหญ่จะเป็นไม้แดง
อ๋อชอบสีแดง
ชอบสีแดงเป็นพิเศษ
อ่า
ก็เลยจะเป็นไม้แดงไม้ขาวเนี่ยผมจะเล่นเป็นเฉพาะบางตัว
อ่า อย่างแดงๆแบบนี้คืออะไรคะคุณซันคะเนี่ย
ต้นนี้ได้มาในนามที่ยังไม่ทราบชื่อ
อ๋อเหรอ
นะฮะก็เลยผมอยากให้เต็มฟอร์มกว่านี้ก่อนอะไรที่ผมไม่แน่ใจผมจะไม่ บอกชื่อเพราะแล้วก็จะพยายามที่จะไม่ปล่อย
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเห็นวิธีการเลี้ยงคือใส่ออกซิเจนให้น้ำ
ใช่ครับ
อ่าที่นี่ใส่ออกซิเจนให้น้ำเพื่ออะไรคะคุณซันคะ
อย่างแรกเลยที่เราใส่ออกซิเจนเนี่ยลงไปเนี่ย
ค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ
คือผมมองว่าน้ำเนี่ยมันเสีย
อ่า
แล้วเวลาที่เราครั้งแรกผมจะใช้แหน
แหนแดงเออแหนใช่ใช่
แต่ ว่าแหนผมเกิดปัญหาว่าเวลาที่ตู้โดนแดดบ้างร้อนมากร้อนน้อยเนี่ยมันจะเกิดปัญหาบางทีถ้าแหนมันไม่รอดเนี่ยมันก็ยังพาให้มันเน่าอยู่ดี
เน่า อ๋อ
แล้วพื้นเพแล้วจริงๆแล้วอ่ะผมมาทำปลาสวยงามมาก่อน
อ๋อ
ดังนั้นเรื่องอุปกรณ์ปลาเนี่ยเราจะมีอยู่
จะมี อ่า
เราก็เลยทำคิดว่า
ลองเอามาใช้ดู
ลอง มาใช้ดูซิ
แล้วเป็นไงบ้างคะ
ดีครับ
ดี
สรุปว่าดีครับ
อืม
แล้วก็ตู้ข้างนอกอ่ะที่พาไปชมเมื่อสักครู่เนี่ย
ค่ะ
เรายังไม่ได้เดินสายไปเท่านั้นเองเรากำลังจะเปลี่ยนปั๊มให้มันใหญ่ขึ้น
ใช่ อ่า
ในการครอบคลุมในการที่จะเอาออกซิเจนน่ะลงที่ตู้ทุกใบ
คำว่าดีในเนี้ยหมายความว่าเราเห็นความแตกต่างยังไงคะคุณซัน
เรื่องแรกเลยคือ น้ำมันไม่เน่าแล้ว
อ่า
โอกาสที่นะโอกาสอะที่ว่าถ้าเกิดน้ำมันเน่าเนี่ยแล้วเราทำการใส่ตู้แล้วแช่บอนไว้อย่างเงี้ยมันจะทำให้รากมันเน่าครับ
ค่ะ อ๋ออืมอืมอืม
ก็ บอนเนี่ยมันจะพอรากมันไม่มีเนาะมันก็จะชะงักการเจริญเติบโต
อ่า
บางทีสวยๆอยู่อย่างเงี้ยอยู่ดีๆก็ยุบ
ยุบไปเลยทั้งๆที่อยู่ในตู้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
ตรงนี้ว่าจะมีบอนบ้านบอนธรรมดาปนเปกันไป
อ่าค่ะ
ครับ
โอ้การใส่ออกซิเจนนี่ก็ถือว่าเป็นแนวใหม่เนาะที่แบบว่าลองทำแล้วเกิดผลดีอะวัสดุปลูกค่ะคุณซันคะ
ใช่ครับ ใช่ วัสดุปลูกเนี่ยผมจะใช้เป็นดินก้ามปูปลูก
ดินก้ามปูอย่างเดียว
ใช่
ค่ะ
จะเป็นดินก้ามปูที่ปั่นมาแล้วมันละเอียด
อ๋อ
มันละเอียดกว่า
อ่าค่ะ
เวลาแต่ว่าเราตอนปลูกอ่ะผมจะไม่กดดินนะเพราะว่ากดอ่ะบางทีเราปลูกลงไปปุ๊บเนี่ยเราไปกดบางทีรากเขาขาด
อ่า อ่า
เราใช้แบบทำหลวมๆเอาเดี๋ยวเวลาเรารดน้ำมันจะแน่นแล้ว
หลวมๆไปเลย อ่าโอเค
ฮะเพราะว่าถ้าแน่นเกินไปมันก็ไม่ดี
ปุ๋ยล่ะคะได้ใส่ไหมมีอะไรบำรุงต้นไม้บ้าง
ปุ๋ยผมจะใช้เป็น น้ำมูลไส้เดือน
มูลไส้เดือน
ใช่ครับ
น้ำมูลไม่ใช่มูลใช่ไหม
จะเป็นน้ำหมักมูลไส้เดือนครับซึ่ง
อ่า
บ้านผมเนี่ยเป็น ร้านอุปกรณ์การเกษตร
ค่ะ
ซึ่งจะมีจำหน่ายอยู่แล้ว
ไหนมีผลิตภัณฑ์ไหมอะโชว์เลยี
ม ให้ชมอยู่
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราให้ดูผลิตภัณฑ์น้ำหมักมูลไส้เดือนอะ
คือ ใช่ครับ
เนี่ยค่ะ
คือตัวเนี้ยที่เราใช้อะครับมันจะเข้มข้น
ค่ะ อ่า
เวลาเราใช้เราใช้น้อย
ปริมาณเท่าไหร่บ้างคะ
ก็
หนึ่ง
ฝาหนึ่งอะครับ
ฝาหนึ่งต่อน้ำ
ได้น้ำ ได้น้ำ10 ลิตร
หู ฝาหนึ่งน้ำ10 ลิตรอย่างคุ้ม
ใช่ครับจริงๆคือฝาหนึ่งได้น้ำ10 ลิตรคือขนาดขวดใน100 100 ซีซี
ค่ะ
จะอยู่ที่150 บาทรวมส่ง
อ่า
คือมันเข้มข้นมากผมจะใช้ช่วงเช้า
อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นบอนตัวไหนที่เรา เพิ่งเปลี่ยนกระถางเพิ่งย้ายมาเนี่ยผมจะใช้เป็นน้ำยาเลี้ยงราก
ค่ะ ยัง แต่จะยังไม่ใช้น้ำหมักมูลไส้เดือน
ใช้รวมกันได้ครับ
อ๋อโอเค
เราจะใช้รวมกัน
อืม
แล้วใช้บ็อกกี้ฉีดเราจะพยายามที่จะไม่ฉีดลงโคนมากนะ
ไม่งั้นมันจะแน่นไปอย่างนี้เหรอคะ
มัน รวมถึงว่าเวลาที่เราฉีดลงโคนเนี่ยถ้าเราปรับน้ำมันแรงเนี่ยครับ
ค่ะ
โอกาสที่จะไป
กระเทือนราก
โดนลงโคนใช่ครับ
อ๋อโอเค น้ำหมักมูลไส้เดือนนั้นราคา150 บาทรวมส่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับรวมส่งแล้ว
แล้วมีอะไรอีกคะที่คุณซันใช้
เป็นน้ำยาเลี้ยงรากครับ
ไหนตัวไหนเอ่ย
มันเข้มข้นมากตัวเนี้ยครับ
Extra Tonic นะคะ
ใช่ครับแต่ว่าตัวเนี้ยผมจะมีไซส์เล็ก
ค่ะ
ให้สำหรับคนที่คือ อันเนี้ยผมใช้บ่อย มันเลยต้องใช้เปิดขวดใหญ่ถูกครับ
ปริมาณเยอะ
แต่ว่าของผมมันเข้มข้นอยู่แล้วซึ่งขวด100
ค่ะ
ซีซีเนี่ย
ค่ะ
ผมจะใช้อยู่ประมาณเท่ากันเลยคือฝาเอ็มอะครับ
ฝาหนึ่งน้ำ 10 ลิตร
20 ลิตร
หูฝาหนึ่งน้ำ20 ลิตรสำหรับเร่งราก
ใช่แต่ ใช่ถ้าเราใช้ฉีดนะแต่ว่าถ้าเราจะไปแช่ในการเร่งรากอะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราอย่างวัสดุที่เราไอ้ขันนึงอะขันน้ำที่เราใช้อะครับผมจะใส่ประมาณครึ่งฝาเต็มที่ละ
ค่ะ ครึ่งฝา
เพราะใส่มากกว่านั้นก็เยอะเกินไป
เยอะเกินไปก็ไม่ดี
ใช่ ซึ่งมันเข้มข้นเพียงพอแล้ว เราก็เลยไม่อยากที่จะใช้เยอะ
ก็คือบอนสีของคุณซันอะใช้อยู่2ตัวก็แค่น้ำหมักมูลไส้เดือนกับน้ำยาเร่งรากแค่นั้น
ใช่ ใช่ครับ ใช่แค่สองตัว
ถ้าใครสนใจอ่ะติดต่อคุณซันได้ที่ไหนบ้างคะ
ที่ Facebook เลยครับเดี๋ยว
เดี๋ยวขึ้นไว้
เขาขึ้นให้ครับผม
แล้วไฟก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะคะ
ใช่ครับ
มีเบอร์ติดต่อ
หรือ มีครับ
ค่ะเบอร์อะไรคะ
094ครับ 249 4526ครับ
ค่ะ พิกัดของที่นี่เราสามารถเข้ามาชมได้ไหมคะคุณซันคะ
เข้ามาชมได้เลยครับแล้วก็ถ้าเกิดเข้า Google Map นะครับพิมพ์ว่าดวงพรการเกษตรครับ
ค่ะ ค่ะ
จะขึ้นลิงก์คือที่ร้านเลยเป็นชื่อร้านอยู่แล้วครับดวงพรการเกษตร
จังหวัด
ปราจีนบุรีครับ
ปราจีนบุรีนะคะดวงพรการเกษตรนะคะอยู่ปราจีนบุรีนะคะ
ศรีมโหสถโคกปีบครับปราจีนบุรี
โอเคค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณซันมากนะคะ
ยังมีตู้นี้
เดี๋ยวเหลือตู้นั้นเหรอ โอเคค่ะถ้าใครสนใจนะคะอยากจะช้อปปิ้งบอนสีเนาะราคาที่แบบไปต่อได้ราคาสำหรับแบ่งปันกันเลี้ยงนะคะ
ครับไปต่อได้ครับ ครับมีราคาพ่อค้าแม่ค้าด้วยครับผม
แล้วก็เขาเรียกนะ ปุ๋ยบำรุงนะคะก็คือมูลไม่ใช่มูลสิน้ำหมักมูลไส้เดือนเนาะกับน้ำยาเร่งรากนะคะที่คุณซันใช้แล้วก็บอกว่าเห็น
อ่า ใช่ครับ เราจริงๆเรามีพวกชุดดูแลต้นไม้
ผลผลิตดี อ๋อ
ขนาดเล็กด้วยที่เราจะทำขายก็จะไม่ว่าจะ ของเรื่องของการกำจัดหนอน
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นเรื่องของการบำรุงต้นไม้เราจะมีเป็นชุดแพ็กเกจเล็กๆให้อะครับ
เป็นเซตให้เลย
ใช่ครับแต่ว่าที่เรายังไม่ทำเป็นเซตแบบ100%เพราะว่าเราจะต้องถามลูกค้าก่อนว่าลูกค้ามีอะไรอยู่บ้าง
สามารถ มีปัญหาอะไรอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ต้องการแบบไหนมีปัญหาอะไรเราสามารถจัดเซตให้ได้สำหรับมือใหม่คือเราจะแบ่งคือเป็นเซตเล็กๆให้เพราะว่าบางทีเราจะไปเจอที่มันเยอะๆอะเนาะ
เราก็ใช้ไม่หมดด้วยอ่ะ
บาง ใช่ครับมันเกินความจำเป็น
โอเคถ้าใครนะคะมีปัญหานะคะหรือสนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนๆหรือว่าบอนสีนะคะที่เมื่อกี้พาดูแล้วโอ้โหราคาอย่างดีอะค่ะก็สามารถติดต่อคุณซันได้ตามลิงก์อยู่ข้างล่างนะคะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่ไฟทิ้งลิงก์ไว้ด้วยนะคะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
โอเค